บันทึกของซิส
บันทึกของซิสตอน
Today in Milan เย้3เที่ยว
นี่มันพาสปอร์ตเก่า
บินกันยาวๆ สาวยังไม่ทันออกจากเชียงใหม่เลย
ปลามันน่ารักอยากมีตู้ปลา
แค่ตู้ปลา
ต้องปลาละแม
ปลาลาแมต้องปลาลาแมเท่านั้น Attention ผีเที่ยวบินของคุณพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยัง
สุวรรณภูมิ
ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็คือจากเชียงใหม่ต้องไปสุวรรณภูมิก่อน
<laughs> ใช่
เพราะว่าย้ายมาอยู่ประเทศเชียงใหม่เนี่ยการเดินทางมันก็จะหลายต่อนิดนึง
มันก็จะแพงขึ้นอะไรขึ้น
เออ ก็คือต้องบินจากเชียงใหม่ไปสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิไปอาบูดาบี อาบูดาบีไปที่ Milan นะ กว่าจะถึงก็คือเกือบ1 วัน 1วันด้วยมึง
ก็แสดงว่าถ้าบินจากกรุงเทพเขาก็อาจจะได้ตั๋วถูกกว่าเราถูกไหม
ใช่ถูกกว่าเพราะว่าเขาไม่เนี่ย
แต่ก็ไม่เยอะอ่ะ 2,000อะไรเงี้ย
ค่ากระเป๋าด้วย
เออใช่3,000
เยอะอยู่ เยอะอยู่ เริ่มเยอะละ ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น ในที่สุดเราก็มาถึงที่หมายการสนามบินที่ Milan นะคะ สถานีต่อไปเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะผ่านตม.มุ้ย ไปรอดู แต่ว่าเราทำเชงเก้นมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
มันน่าจะผ่านไม่ยากหรอก
เข้าห้องน้ำก่อน
มาแล้วครับทุกคน สรุปว่าผ่านกันมาแบบง่ายดายเนาะ ก็คือไม่ถามอะไรเลย
ใช่
ปั๊มเข้าจบ
เหมือนถ้ามีเชงเก้นก็คือจบปะ
ใช่ ก็คือขอเชงเก้นให้ผ่านแล้วก็มาได้ชิลๆเลยนะสำหรับที่นี่ การเดินทางอันยาวนานของเราได้จบแล้ว
สิ้นสุดแล้วยังเพราะว่าเราเข้าที่พักไม่ได้ค่ะ
ยัง อ๋อ
คือเราอ่ะอ่านเกมพลาดไปนิดนึงเราไม่รู้ว่าที่พักอ่ะเขาจะให้เช็คอินบ่าย 3ก็เลยจองไปแค่ของคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราจะ
อืม
transfer ไปเยอรมันใช่ปะแล้วทีเนี้ยพอจองเสร็จปุ๊บมันเพิ่งขึ้นว่าอ๋อ check in time คือบ่าย 3นะก็โทรไปถามเขาว่าขอ leave กระเป๋าได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าคือมันมีคนอยู่อ่ะมันเป็นแนวแบบเช็คอิน self check in อ่ะที่ต้องเช็คอินด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเขาบอกว่า
อ่า เออ
worst case อ่ะคือบ่าย 1แต่เขาไม่แน่ใจอะไรเงี้ยก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวถึงแล้วโทรหาละกันว่าเข้าได้ไหมแต่ไม่หวังนะเพราะว่าก็มันคงคิดว่าคนเก่าก็คงไม่ออกก่อนเวลาเออก็ทำใจถ้าใครที่จะมาที่นี่นะ
อืม อืม เขาคงไม่ออก ใช่ แต่บางคนถ้าเขา
เออใช่หมายถึงว่าที่พักมันก็ค่อนข้างแพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น
อ่า
self check in แล้วก็มี tax มี VAT อะไรอย่างงี้เพิ่มอีกก็ให้ดูดีๆแบบ
เออ มันจะมีไอ้นี่ปะ
ให้เช็ คเวลาก่อนถ้าสมมติว่ามาถึงเช้าอย่างเราแล้วอยากสบายอยากเข้าไปพักผ่อนอ่ะก็ต้องจองเพิ่มคืนหนึ่ง
อืม ใช่
แต่จริงๆเป็นเรื่องพื้นฐานทุกคนน่าจะรู้แล้วเราพลาดเอง
ใช่ อืม ก็คือแผนต่อไปเดี๋ยวก็จะนั่งชิลแล้วก็อาจจะเปลี่ยนชุดแล้วหาร้านนั่งชิลถ้ายังเช็คอินไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมสั่งเล่าเรื่องกาแฟไหม
เออ
สั่งเหมือนเดิมเพราะปกติอยู่ไทยเราก็ไม่รู้หรือว่าที่ไทยเขาเราขายมั่วๆอะสั่งเอา
ไม่รู้เหมือนกัน
whatever อะสั่งไอซ์อเมริกาโน่ใช่ปะเขาก็บอกว่า อเมริกาโน่ with ice ก็เลยบอกว่าใช่เขาบอกว่าโอเคแล้วเขาก็สั่งหันไปสั่งคนที่ทำว่า ice coffee ใช่ปะแล้วคนที่ทำก็บอกว่า coffee with ice แล้วก็โรยๆแล้วก็ถือกล่องขึ้นมาแล้วบอกว่า milk or water milk water นี่ก็เลยกำลังจะตอบใช่ไหมแล้วก็เขาก็เท milk ลงมาเลยเว้ยสรุปได้กาแฟนมเป็นการกินกาแฟนมยามเช้าครั้งแรกในชีวิต
อืม
milk water
เทแล้ว
แต่ไม่ถามกู
ปากถามแต่มือเท
ปากถาม milk water
มึง
milk water
มีบอกว่าไงล่ะ
milk water
แต่เช้าเลย
แต่เช้าเลย
สกปรก
กูไม่มีอะไรทำ
ไปอัปเกรดเวอร์ชั่นมา ล้างหน้าล้างตาแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะตะลุยใน Milan กันแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำไม่อาบนะ อย่าบอกใครนะ ก็คือเริ่มแรกเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีรถไฟที่อยู่ในสนามบินก่อน เพื่อนั่งรถไฟเข้าเมืองนะ ไปที่ใกล้ๆกับที่พักที่เราจองไว้ แต่ว่ายังเช็คอินไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวจะหาแบบร้านนั่งชมเมืองไปก่อนเนาะหรือไม่ก็แบบลองดูว่ารอบๆนั้นมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไร
เราไปดูกันว่าเราได้ทำอะไร
เออ สรุปแว่สองพี่น้องโบรกไงโมก็เลยเลือกที่จะเดินแทนที่จะนั่งรถไฟแทนนะคะ ทุกคนก็ต้องเดินไปอีกประมาณ 15 นาทีได้ แต่ถ้านั่งรถไฟเนี่ย 6 นาทีแล้วก็เดินอีก 3 นาที เราก็คิดว่ายังไงก็ต้องเดินอยู่แล้ว ถ้างั้นก็เดินไปเลยดีกว่า
แต่มันเหมือนถนนมึงมันเดินได้หรอมันเหมือนถนนใหญ่อะเข้าอุโมงค์เขาไม่ให้เข้าเปล่า
หรอ เดินงงในเมือง Milan หนึ่ง จะถึงไหมอะที่พักวันเนี้ย
เดี๋ยวไปเดิน fashion walk ไป fashion week ไม่ทัน เนี่ย
Fashion Walk เหรอ
fashion walk
เออ Fashion Walk ก็มาว่ะ เลือกร้านนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าเป็นทริปศึกษาดูงานสำหรับ Healthy Yummy Cafe
มิลานโนโปเก้น่ารักพร้อมสำหรับมื้อแรกแล้วทุกคน
มัน บอก
อันนี้โบเราเลือกเหมือนแบบเลือกเองนะ ก็คืออันนี้ได้มาประมาณนี้เลย น่ากินมาก แล้วก็อันนี้ของน้องคาร่านะคะ เดี๋ยวขอตัวไป HE ก่อนตอนนี้เสียงดังมาก พร้อมไหม
พร้อมครับหิวมากเลยอ่ะ
ทุกคนหลังจากที่กินแล้วนะร้านนี้ดือเนาะอร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อยยกนิ้ว ถ้าอยู่ที่นี่หลายวันก็คือมีซ้ำอ่ะ
ใช่แต่ถ้าอยู่เชียงใหม่ก็ไป
อืม
Healthy Yummy ได้มีโปเก้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ เย้ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เอากระเป๋าขึ้นไปไว้ที่ที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรายังเช็คอินไม่ได้คือเหมือนแบบแค่เอากระเป๋า drop ไว้นะคะ เพราะว่าต้องรอทำเตียงให้เสร็จ เราก็เลยคิดว่าจะไปที่โบสถ์ที่ชื่อว่าโดโม ชื่อว่าอะไรนะ
โดโม
โดโม
มันก็ไม่โดโมมันแปลว่าโบสถ์
เออ นั่นแหละ
มันคือโบสถ์ของมิลานนี่แหละ
โดโมแปลว่าโบสถ์เออ โดโมแปลว่าโบสถ์แต่จะไปโบสถ์หนึ่งของ Milan ที่แบบเป็นโบสถ์ดังมากๆ แล้วก็เหมือนแบบว่าเขาบอกว่าเป็นโบสถ์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกเหมือนกันนะโบสถ์เนี้ย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเป็นยังไง แต่คิดว่าเราไม่น่าจะซื้อ ticket เข้าไปข้างในนะ เราอาจจะแบบว่าพาไปดูรอบๆแล้วกันว่าเขาเป็นยังไง ถึงแล้วทุกคนออกสถานีมาก็เจอเลย เดินตามทางตามคนเยอะๆมา เดี๋ยวเราก็เจอเอง ไม่รู้เห็นไหมมันจ้ามากเลยอะทุกคน ว้าว ทุกคนบริเวณรอบๆโบสถ์ก็จะประมาณนี้เลย คนจะเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าหามุมถ่ายรูปได้แบบสวยอยู่สวยมากแล้วแบบแสงดีมาก แต่ว่าช่วงนี้ก็อากาศแบบแอบมีความร้อนนิดนึงด้วยความที่เราคิดว่าจะหนาวเนาะเสื้อเราก็หนา แต่ว่าอากาศก็ร้อนนะคะ แล้วก็นี่รอบๆก็จะมีมุมแบบให้ถ่ายรูปเยอะสำหรับใครที่มาเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเลยที่ต้องมานะคะ สวยมาก โซนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเรียกว่าแกลเลอเรียนะ ซึ่งแบบคนเยอะมากเหมือนกัน โซนนี้ก็จะมีทั้งแบบอาหารมีไอติมเจลาโต้ด้วยทางนู้น แต่ว่าคนเยอะมาก คนรอต่อแถวอ๋อ เราก็เลยไม่ได้กินนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นขาช็อปแบรนด์เนมเนี่ย สามารถมาเดินโซนนี้ได้ก็จะมีหลายช็อปเลย ก็จุดต่อไปที่เราเดินมาแวะนะทุกคน ออกจากแกลเลอเรียมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของลีโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเอง ซึ่งเขาเป็นใครเราก็ยังไม่รู้อะแต่ว่าชื่อคุ้นมาก <laughs> ไม่ค่อยเก่งประวัติศาสตร์ <laughs> อะไรอะ
ถามจริง
ที่วาดรูป
ใช่เขาเป็นนักแบบจิตรกรร้มแต่เขาเป็นหลายอย่างเป็นสถาปนิกแบบว่าเป็นหลายอย่างแล้วก็เป็นคนสำคัญในยุคนั้น
ใช่รู เออ คือรู้ว่าเป็นเกี่ยวกับแบบศิลปะอะไรอย่างนี้ไม่ได้ว่าไม่รู้ขนาดนั้น
เขาภาพวาดเขาเนี่ย หายไปเยอะแต่ว่าที่เนี่ยจริงๆอ่ะเราสามารถเสียเงินเข้าไปดูภาพวาดที่ดังแบบแทบจะที่สุดของเขาได้เลยก็คือภาพThe Last แบบพระกายอาหารมื้อสุดท้ายอ่ะของพระเยซูที่มันเป็นภาพยาวๆนั้นนะเสียเงินเข้าไปดูได้แต่ว่าเรา
เออเออเออ อ่า โอเค เราโบรก
ไม่ได้ไป ไม่ใช่เราไม่ค่อยเที่ยวแนวนั้นไงเรื่องประวัติศาสตร์อะไรอย่างงี้ทุกคนก็
อ่า
Google ได้
ทัวร์ห้องกันนะทุกคนเข้ามาจะมีเป็นโซนแบบนั่งเล่นแบบนี้ ห้องก็แบบน่ารักอยู่นะ แล้วก็มีเป็นหน้าต่างปลูกต้นไม้ มีครัว ครัวเป็นแบบส่วนกลางที่ไว้ใช้รวมเหรอ
ไม่ใช่ก็ห้อง
เออ ก็แค่ห้องเราแล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเราลองเข้าไปแล้วห้องน้ำโอเคอยู่ แล้วก็เป็นโซนของห้องนอนครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้วแบบโอเคนะ เพราะอยู่ในยุโรปอะแล้วก็เดินไม่ไกลกับแบบสถานีรถไฟอะไรเงี้ย นี่มีวิวให้ดูด้วย ขอเปิดก่อน ว้าว ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วทุกคน หลังจากที่เราเข้าไปแบบอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนมานิดหน่อย เราก็ตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะต้องออกไปหาอะไรกินอีกรอบเพราะว่าหิวแล้ว
ใช่
แล้วเราก็เลือกที่จะไปย่านที่ชื่อว่านาวิลยีนะ เขาบอกว่าเป็นย่านกินดื่มที่แบบข้างหลังเป็นคลองที่แบบวิวมันดีแล้วก็ของกินเยอะมาก เราก็เลยคิดว่าเออเราต้องเดิน อุ้ยสีเดียวของฉันเลย
น้องยาสีฟัน
น้องเขียว น้องยาสีฟัน ต่อก็คือไอ้ย่านนาวิลยีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นย่านกินดื่มแบบสามารถดื่มได้ของกินมีเยอะราคาไม่แน่ใจอ่ะอาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ก็ตามราคายุโรปนั่นแหละทุกคน เราก็เลยจะลองไปดูก่อนว่าแบบเออวิวเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยากหาที่เดียวที่แบบว่ามันลองชิมได้ทุกอย่างเพราะเรามีเวลาที่อิตาลีอ่ะไม่กี่วันเนาะก็เลยเดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ
ไปกินกันเถอะหิวแล้ว
ถึงสถานีปลายทางแล้ว แต่เดี๋ยวเปิด map ดูอีกทีว่าเราต้องเดินไปทางไหนนะทุกคน แรกที่เรามาแวะกัน ฟารินาตะว้าวเป็นร้านพิซซ่านะทุกคนก็คือเดี๋ยวไปซื้อมาแล้วเราจะมายืนกินกันตรงนี้ เอาแล้ว นี่ คนเราได้มาแล้วก็คือซื้อมาแล้วก็มายืนกินกันหน้าร้าน ซึ่งบอกเลยว่าแบบ
อร่อยมาก
อร่อยมากคือแบบอร่อยจริงอ่ะไม่ได้อวยแต่แบบอร่อยอ่ะ
ขนาดร้านข้างทางแบบเนี้ย
ใช่ร้านข้างทางแต่แบบ คือเขาทำดีอะเนาะเขาไปอบมาให้เราอีกหนึ่งรอบนะ สุดยอดมากันเดี๋ยวให้ดูชื่อร้าน ร้านนี้นะ อ่ะ1 2 3ครับต่อร้านที่2กันเลยเจลาโต้ พร้อมแล้วตามหามานานอุ้ย เค้กเหรอโอ้โหก้อนใหญ่มาก รีวิวหน่อยครับ
ก็อร่อยดีหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหเธอ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
น่าอีท
แต่น่าจะได้กินอีกหลายอันนะวันเนี้ย
ฟ้ามืดแล้วทุกคนแต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดเดินตามหาอาหารกันต่อไป วันนี้จะต้องได้กินนะพาสต้า และนี่ก็คืออาหารเย็นของเราอีกหนึ่งนะคะก็คือเป็นโคคัสเราอยากกินมากแต่ว่าน้องไม่มีชีสมาให้แต่ว่าจานใหญ่คิดว่าเหลือแน่ๆไม่รู้ที่นี่ให้ห่อไหมแล้วก็สปาเกตตี้ซีฟู้ดนะเขาบอกว่าซีฟู้ดที่นี่ก็เด่นใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยว onnie ชิมเนี่ยชิมให้
ถ้ามาให้ลองกินซีฟู้ดเดี๋ยวลองชิมแล้วก็มีเป็นไวน์ขาวนะคะเขาแนะนำให้กินกับแบบซีฟู้ดอร่อย
เพื่อนๆดู
ดือ ขอตัวไปอีทก่อนนะครับ
เรื่องจริง
การละคร
เอาเป็นเรื่องจริงเขาจะได้รู้ว่าเออร้านไหนตามร้านไหนไม่ตามแต่ว่าเราต้องบอกก่อนไงแล้วแต่
อุ้ย
taste คน
หอมซีฟู้ด
เราใช่อิตาลีไหม
เหมือนจำปง
เหมือนอะไรนะ
จำปง
เอาพี่กินซีฟู้ด
จำปงเกาหลี ไม่กินซีฟู้ดกลับมาถึงสถานีรถไฟตรงห้องเราเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสรุปว่ากินไม่หมดก็คือสั่งเยอะแต่ว่ากินไม่หมดไวน์ก็กินไม่หมดแล้วก็นั่งง่วงนอนตอนนี้ง่วงแบบมันแรงอ่ะมันแรงแล้วเราเป็นพวกแบบคออ่อนด้วยอ่ะเดี๋ยวกะว่าจะเดินไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็คือต้องซื้อน้ำนะทุกคนเพราะว่าที่นี่แบบน้ำมันแพงอ่ะก็เลยซื้อในซุปเปอร์มันน่าจะมีขวดใหญ่แล้วก็
ชิมโค ตะกะ มันไกลอ่ะ
น่าจะถูกกว่าโคนซุปเปอร์ใหญ่มากของเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะปิดแล้วนะ4 ทุ่มจะปิดละดูอะไรอีหนู
ครีมชีสที่เนี่ยคือถูกกว่าบ้านเรานะแต่แบบบางอย่างหลายอย่างแพงกว่าบ้านเราเช่นน้ำเปล่าแต่แบบ
ครีมชีสเหรออุ้ยโยเกิร์ตไว้กินพรุ่งนี้ไหม
ครีมชีสอะไรเงี้ยคุ้ม เออซื้อแล้วกลับไปกินพรุ่งนี้เช้า
Morning ทุกคนจุด
จุด
morning ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกไปหากาแฟยามเช้ากินนะน้ำไม่ได้อาบไม่ได้อะไรคิดว่าเดี๋ยวจะไปหากาแฟกินกันก่อนแล้วค่อยกลับไปอาบน้ำแต่งตัวที่ห้องแล้วก็ค่อยออกอีกทีนะเพราะเราคิดว่าหลังจากกินกาแฟเราน่าจะปวดครุกคลิกัน
ใช่ ใช่เราต้องการมันเหมือนเป็นเครื่องมือในการนำออก
ใช่
เป็นการส่งออก
แล้วห้องน้ำข้างนอกที่เนี่ยมันไม่สะอาดเราก็เลยคิดว่าเรากลั่บไปดีกว่า
เอกสาร ใช ใช่แล้วก็พี่สาวกูเลือกร้านไกลมาก 20นาทีเดิน
20 นาทีไม่แต่มันเป็นร้านที่คุณบอกว่าคุณอยากไปแล้วฉัน search เจอพอดีทุกคน
ใช่แต่ว่าพอสอบบอกว่าเราก็ได้เดินออกกำลังกายยามเช้าไงก็เลยแบบอุ๊ยเห็นด้วยก็เลยมาในลุค
ใช่
sport girl ดี นะติดแบบ
Sporty Girl
sport bra กางเกงในออกกำลังกายได้มาแล้วก็ใส่เสื้อคลุมทับนิดนึง กรุบ กรุบแบบสาวมิลานโน
ว่าเราเดินย้อนกลับมาตรงร้านกาแฟใกล้ๆที่พักที่แบบเห็นคนเยอะๆแทนนะทุกคนเพราะกลัวว่าแบบไปตรงนู้นมันเดิน20 นาทีแล้วถ้าปวดคลิเนี่ยมันจะวิ่งกลับห้องไม่ทัน
มันจะเป็นเรื่องนู้น
ก็เลยเลือกตรงนี้ นี้เราอยู่กันที่
Central Station Centrale Station
ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่อะไร
ที่ใหญ่ที่สุดใน Milan นะคะ แล้วก็แบบยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมาก
เป็น ใช่ที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกันอะเรามาที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อรถไฟไปที่อีกเมืองนึงเนาะ
เมืองวาเลนซ่าค่ะซึ่งเราจะไปดูทะเลสาบ Lake Como แบบนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง
ใช่ก็คือวันนี้ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวเนาะซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ2คนตก22 ยูโรนะทุกคนเที่ยวละประมาณ11 ยูโรนะ
เพราะว่านั่ง first class แต่ถ้าใครเป็นทริปประหยัดก็นั่ง
ใช่
second class ได้ แต่ว่าที่อ่านมาคือ second class เขาให้เอาน้องหมาขึ้น พวกเบาะพวกอะไรเงี้ยมันเลยแบบมีคราบมีความแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
ก็คือถ้าเกิดมีกำลังก็ไป first class ดีกว่าเนาะต่างกันแบบนิดหน่อยเท่านั้น
เออ แต่ first class เหลือแค่บางรอบนะ
เออ
บางเวลาก็ไม่มีก็แล้วแต่ดวงด้วย
ใช่ ได้เวลาขึ้นรถไฟแล้วนี่ เป็นรถไฟเร็วเหรอ พร้อมไหมจ๊ะ
เขาไม่ได้บอกตู้เรามาปะ
คนเกือบแล้วเนี่ยเกือบแล้ว
อืม
เกือบตกรถนะจ๊ะดีนะวิ่งมาทัน
มึงทำไงเนี่ยไม่มีให้นั่ง
ซื้อตั๋ว first class แต่ว่าได้ยืนนะณจุดนี้
แต่น่าจะความผิดเราเองแหละ
คือตอนนี้เราหาตู้ที่เป็น first class ไม่เจอก็เลยยืนไปก่อนอันนี้น่าจะเป็นของ second class ความสวยนี้
ทรงน่าจะใช่
ทรงตอนนี้คือไม่รู้ว่าขึ้นถูกลำหรือเปล่ารถไฟอ่ะ
ใช่เพราะไม่บอกเลยว่าไปไหน
ใช่ รอลุ้นอะ Lost in Italy เปล่า
ถ้าเขาเอาเราไปส่งสวิตอะไรเงี้ย
ซื้อตั๋วกลับไทยเลย
แต่คนนั้นก็บอกจะขึ้นลำนี้นะ
เริ่มใหม่เอาใหม่ เราต้องได้ขึ้น first class เท่านั้น วิ่งไปจ้ะ ปุ๊บ
เหมือนเดิม
กูท้อแล้วเหมือนเดิมเลย
หนูว่าลองเดิน ไปตรงนี้
first class ข้างหน้าปะลองเดินไปปะ เดินไป
ฟ้ามีตา
สวัสดีใจ
สวรรค์มีใจ
หลังจากที่นั่งไม่ใช่หลังจากที่ยืนมา1 station ไม่
นี่ขาดทุนแล้วนะ
เราเจอ first class แล้วถ้าเกิดใครที่ซื้อ first class นะก็คือให้เดินมา
เดินมาไกลที่สุด
หน้าสุดหน้าสุดเลยอ่ะ
ไกลที่สุดคือหน้าติด control อ่ะที่คนเขาขับรถกันอ่ะอันนั้นแหละใช่
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
ใช่
ไม่ไหวปวดหลังหิวด้วย
ฉันเหนื่อยมากวันนี้ฉันเหนื่อยมาก
มาถึงแล้วทุกคน ให้ดูรอบๆนิดหน่อยก่อนที่เราจะเดินไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง หูภูเขาข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นทะเลสาบเนาะเป็นเลคแล้วก็ฝั่งนี้ร้านน่ารัก โอ้แต่ย้อนแสง ไปกัน
ไปกัน
แต่ว่าขอบอกหน่อยตอนที่มาคือรถไฟแอบ delay นะน่าจะพอจอดแบบเขาจะจอดทั้งหมด5สถานีก่อนที่จะมาถึงที่เนี่ยก็เลย delay นิดหน่อยถ้าใครจะมาก็เผื่อเวลากลับดีๆแบบเผื่อเวลาเดินเล่นเวลาแบบจุดแวะอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม เออ
ท่าเรือแล้วแต่ว่า คนรอแถวขึ้นเรือยาวมากยาวเข้าไปถึงตรงแบบริมทะเลสาบเลยเราก็เลยตัดสินใจว่าเดินเล่นแค่ที่นี่แหละแล้วก็ค่อยหาอะไรกินแล้วก็กลับเพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะทุกคน
ทุกเมืองมันหน้าตามันเหมือนกันด้วยแหละถึงเราจะนั่งข้ามไปอะ
ใช่มันเหมือนกันหมด ปิดเหรอ
ไม่เขาให้เรา
อ๋อ Back to Milano กันเรียบร้อยหมดสภาพสรุปว่ารถไฟขากลับเนี่ยนอกจากจะ
หมดสภาพเหนื่อยมาก
delay แล้วยังได้นั่งชั้นแบบชั้น2กลับมาเพราะว่าถามคุณลุงแล้วว่าชั้น1อยู่ตรงไหนคุณลุงบอกว่าโอ๊ยคนมันเยอะมันเต็มแล้วไม่ต้องไปหรอกมันอยู่ตรงแบบ middle อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องไปหรอกนั่งนี่แหละ เราก็แบบอ้าวสรุปต้องนั่งตรงนั้นกลับมาตลอดทาง
คือมันไม่มี เครื่องมันบอกว่าเครื่องเสียจะขึ้นอะไรก็ขึ้นไปเลยก็คือพูดตรงนะ
เออ
ไม่ต้องซื้อหรอกตั๋วนั่งฟรีไปเลยเพราะว่าไม่มีใครตรวจขาไปขากลับไม่มีใครตรวจแล้วไม่ต้องซื้อ
เออ นั่งฟรีไปเลย
first class ซื้อไปเท่านั้นไม่มีใครแคร์
เออแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูที่ขึ้นบัสนะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องนั่งไปสนามบินตอนเช้าก็เลยจะไปดูไว้ก่อนว่าต้องขึ้นตรงไหนอะไรยังไงก่อนที่จะไปลองกินสปาเกตตีกัน
ปาเกตโต
อย่า โอเคตรงนี้ก็คือจุดที่จอดบัสนะคะทุกคนเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้คือมีหลายเจ้าแล้วก็ออกหลายเวลาเราเลยคิดว่าเราจะไม่ซื้อตั๋วไว้เดี๋ยวเราจะค่อยมาดูพรุ่งนี้เช้าว่าเหมือนแบบเจ้าไหนพร้อมออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันซื้อพรุ่งนี้แล้วก็ขึ้นพรุ่งนี้ได้เลยก็ตอนนี้นะคะหลังจากที่ตะเกียตอนเดินมาเนี่ยน้องสาวได้เหลือบไปเห็น
เรือแบบเนี้ย
KFC แบบแวบๆเลยแบบป้ายป้าย KFC ป้ายเล็กมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูเออนั่นแหละน้องสาวก็บอกว่าเราเข้าไปลองคนละชิ้นไหมเราจะได้รู้ว่า KFC แต่ละประเทศต่างกันยังไงอ่ะวอซานไปเที่ยวมาเป็น10ประเทศประเทศอื่นไม่เคยกินอยากจะกินไม่เคยเคยกินที่
กิน ที่ญี่ปุ่นก็กิน
ญี่ปุ่นไม่ได้กินอ๋อเออเรากินที่ญี่ปุ่นนี่หว่าเรากินที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่อินโดที่บาหลีเคยกินแต่ที่อื่นไม่ได้กิน
กิน
ที่ไหน ไม่มีอันนี้จะเป็นประเทศที่3ที่กิน KFC เดี๋ยวไว้รีวิวดีกว่าเอาให้แบบน้องสาวทับใจหน่อยแต่ร้านนี้น่ากินนะ
เออเรื่องนี้น่ากิน
เออนี่ป้าย KFC ป้ายเท่านี้น้องสาวเหลือบมาเห็นจ้า นู่น
ป้ายใหญ่อยู่นะ
อยากจะร้องเพราะว่า bucket มันยั่วตา ได้มาแล้วทุกคน KFC ที่นี่ก็คือซอสต้องซื้อนะจ๊ะ2อันอันละ40 เซนต์ก็คือไปขอซื้อเขามา
เยอะอยู่นะ
เออถึงว่าคนเขากินแบบไม่ไอ้นี่ซอส
เป็น 10 กว่าบาทอะ
เออก็เออแพงอ่ะก็คือนั่นแหละราคายุโรปส่วนไก่ของแง้มดูหน่อย ว้าว อันนี้คือ hot wing เหรอ hot wing ไม่มีสีสันเลย อ่ะรีวิว เอาแบบเรียวๆนะ
มันรสชาติเหมือนไก่ทอดปกติบ้านเราอะที่มันจะมีไก่ทอดไอชิ้นใหญ่อะบ้านเราจะมีให้เลือกแบบเผ็ดกับแบบ
ไก่ทอด อ่า
ไม่เผ็ดใช่ไหม มันรสชาติเหมือนแบบเผ็ดปกติของบ้านเรา
แต่ทำเป็นชิ้นเล็กแทน
ใช่ เหมือนมันเผ็ดกว่านิดนึง
โอเค
อร่อยอยู่นะ
โอเค ถือว่าดือผ่านไหม
ฮะ
ผ่านไหม
ผ่านหรือว่าหิวไม่รู้อะ
เออโอเค
ลองชิม onnie ลองชิม
เออแล้วทุกคนร้านที่น้องคาร่าหามาเป็นร้านอาหารอิตาเลียน ไม่รู้ว่าข้างนอกมีโต๊ะไหมอะ
เราจะนั่งข้างนอกหรือข้างในดี
ต้องข้างนอกปะคิดว่าข้างนอกดีกว่า
เพราะว่ามันจองแล้ว
เออ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าข้างนอกนั่งได้ไหมแล้วเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็เป็นอาร์ติโชกสลัดนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกินว่าแบบเด็ดไหมส่วนขนมปังอันนี้เขามีให้นะทุกคนขนมปังร้านนี้ดูดีอยู่นะ เป็นแบบแนวเนี้ย
อืมมันดีกว่าร้านอื่นปะ
เออดูดิเอ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะ sourdough หรือเปล่า เดี๋ยวลองชิม เอาเลยลองเลยแล้วเธอจะได้รู้
จริงเหรอ
ลองเข้าไป
กูกลัวมึงการละครเนี่ย
ไม่การละคร คนเราพูดจริงอยู่แล้ว
อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไงคะ
กินผมเข้าไปแล้ว มันหอมมันนัวเนาะ
มันหอมมันนัว มันแบบเครื่องเขาครบอะบอกตรงๆว่าตั้งแต่มาอิตาลีไม่เจอร้านไหนผิดหวังเลยสำหรับอาหารเลือกเข้าได้เลยสุ่มๆเข้าเลย
อืม อืม เส้นมันไอ้นี่มากเลยอะ เส้นมันหนึบมากเลย
ใช่ ไป eat eat กลับมาห้องพักอาบน้ำเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ
อร่อย
แล้วก็ตอนนี้น้องคาร่ากำลังเตรียมต้มมาม่า
ต้มมาม่าจ้ะ
ส่วนเราก็มีขนมที่ซื้อมาจากที่ซูเปอร์1 ห่อ
อ่ะออนนี่ ออนนี่อธิบายไป ฉันไปต้มแล้ว
เออ นั่นแหละ ก็สำหรับทริปนี้นะคะในอิตาลี2วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้ายไปที่เยอรมัน ก็เดี๋ยวไปพักอยู่กับแม่นะเยอรมัน แล้วดูว่าแม่จะพาเที่ยวอะไร ก็คือเราไปเยอรมันวันพรุ่งนี้ แล้ววันถัดไปอ่ะเราจะไปอัมสเตอร์ดัมกัน ก็เดี๋ยวไว้ถ่ายเป็น EP หน้าแล้วกัน คลิปนี้มันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะทุกคน สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไว้ไปเที่ยวเยอรมันกัน
โว้ย